น้องเนาะค่ะ
เอาสบายดีพี่น้อง
ลูกอีเปิดขึ้นมาเปิดบ่ซื้อส่งซื้อแพร่มาพาไปซื้อ
สบายดีน้องอี
สบายดีลูก
สบายดีป้าลุงลูก
สวัสดีปะลุง
ย่านพ่อวายขึ้นมาให้พี่
อืม
ยันยันตาพยายภาพเหมยขึ้นมากแล้วมาตาภาพมันเนาะ
น้อง ขึ้นรถได้ก็บอกอย่างง่ายโลกอะไร
อ่ะ
บ่ได้มาเด้อว่ะ
ยังเงื่อนพาลูกมาฮอดพาลูกชายไปซื้อเสือผ้าพี่น้อง
เออ ไปซื้อเสื้อผ้า
มีคนเจ็บไปแน่นอนส่งด่วน
แม่ ต้องใช้คนเจ็บแบบ อันนั้น
เออเบิ่งหน่อยเด้อ
อีเป็นไงเป็นอย่างเหรอนะม่วนบ่เมืองสวรรค์นะฮะ
ถ้าไปนั่งอยู่หมองนี่
เมื่อบ่นแม่อาเตะนะ ฮะ
มาห้ามสิเมื่อบ่มาแรง
เมื่อบ่ไปเล่นห้องเล่นนำ งามงามขี่สไลเดอร์ไปบ่
อืม พาไปเบิ่งแหน่
ไปบ่
อ่า
แรงพาไปหลอกแก้มคองเบิ่งสไลเดอร์
มีของเล่นอีเอ้ย
ไปบ่แล้วก็ตอบไปให้จังซี่เออ
อ่าไป เออก็ไม่ปากเลยก็
แวนสิมื่นตามงมงอยู่ให้ตอบคันป้าท้ามว่า
พระแม่
ผมยังกินอยู่
คันป้าท้ามแล้วไป
ยังกินอยู่บ่เออยัง
เออยัง
ว่าสิ
กินเพิ่นน่ะ
ยังกินป้าก็มาถามฟิตมึงอีกเนาะตอนกิน
เหม็นด่าเลยด่าที่เหม็นนะบ่ลูกเหม็นจน
<laughs> ใช้บ้องอะสุดค่ะสุดเท่าไรนะยาย
ไม่หน่อยร้อยอาบน้ำบ่
ชุดสี่สิบห้า
ขยี้ใบ
ร้อยตื่นมาอาบน้ำเด้อ มานอนก่อนนอนก่อน
สี่สิบห้าฟัน
วีกับดวงสามพันกีบ
เออ อืม
อืมพอดีกะ
อยากให้ ตื่นมาอาบน้ำจักหน่อยเด้อ
นำมาเมียนวี
เออ
แพ้คนหนูพื้นเท่าไรแพ้คนนะ
สามสิบพันกีบ
ถามกูดูน้ำมันในหน้ามะพร้าวน้อย
อุ้ยก็ทึกแหละ
ฮะ
หนึ่ง
ทึกแหละเบื้องหายาพื้นบักใหญ่
สามสิบพัน
เมื่อเลยได้
เออพื้นบักใหญ่
น้อยหนึ่งน้อย
เหลือแต่บุญเลย
น้อย
อ่
นี่นี่ก็ถือแห
หนึ่ง
า
ละห้านอื่นแพงนะ
บ่ ถามเบิ่งซื้อ
มาหอม หอมในปากในคอ
<laughs> ดูดเลย
น้อยหนึ่ง
โอ้ แมลงน้องอีสิได้นอนน้ำนองแล้วแมลง มาจะว่าห้อมน้องปูดปูดพี่น้องความมาแพง
อ่า มากกับคืนหนอกนี่แหละเนี่ยแหละฮะ
ฮะ เขินวะ
เออคืน
<laughs>
อ่าส่อง หัว
แมลงสิพาไปเล่นอันสไลเดอร์
นะ
แรงให้ป้าพาไปเล่นเซอร์เดอร์แก้มกอง
อืม
อืมแบบบ่เสียเงินก็มีได้อันของเล่นเด็กน้อยนะ
ว่า เออไปโหลดบักฮัมไปเบิ่งนะลูกเด้อ
แบบว่าอัน
เอาบ่
อืม
ไปบ่ไปหาเล่นหาเบิ่ง
อันเล่นแล้วก็ตะลูดลงหั่นเด้
อืม
เปิดสิม่วนได้เปิดสิติดใจนะยามมื้อแลงเปิดจะพาเฮาไปแหน่เด้อ
เบอร์ซีวีหายนี่
บู
ย่างไปมันไกล
ว้าตก
แม่นยังเงินบ่ได้มีผมแต่หลายมื้อ
บ่บ่ มาพี่มาพี่ลูกมากินถั่ว ข้าวข้าวข้าว
แนวกินก็คือสิเบิดบ่อยากนะ
เอ้ยจะมีไปเถอะ
ถามยิงแม่เธอ
อุ้ย
ฉันหายเมื่อไหร่เนี่ยฉันจะมาโจ๊ะโจ๊ะ
ยัดนี่
อย่างเหี่ยวกับเขาไปเหี่ยวเลย
เป็นตาสะออนของกินพี่น้องเมื่อคืนนี่นะมัน
คอยเหี่ยวเด้อคอยนางเหี่ยวเด้อ
มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ
มา ผู้ชายสามคน
สามสิบพัน มึงซื้อร้านเลยนะปากช่อง
หืม
ซื้อปากช่องร้านเลย
หาพัน
เจ้าหา น่ะ ห้อง
อืม
มันก็ขายต่างกันห้องมันขายไก่ห้องหมอ
โอ้ยอยู่โรงพยาบาลกันนี่มันก็
อืมอืม
เนาะ
บาทเขายังสี่สิบผลสิไปเว้า
นี่ ตลาดมันจะแพงบ่อา
แพง
คือว่าบ่ได้ใกล้ตลาดเท่าไหร่
บ่ไก่กับแพงของอยู่ตั้งคนนะ
แต่เสียแต่เก่าคือว่าใกล้ปักเซ่
ล่างโลดล่างล่าง
เออก็ไก่ปักแสหา
สบายดีนะพี่น้อง
สะอาด
ของแพงเด้อ ไปดีพี่
คือว่าอันไม่บ่ได้ใกล้กับฝั่งไทย
บ่ได้ไก่หาของแพงอยากฟังแต่ว่าน้ำปลาหันยังแก้วหนึ่ง
เพราะ
อาบน้ำ
สาวพันสาวสาวสองแบบนี้
ป้าเอ้ย
น้ำปลาคนน้อยคนนี้
เออ
ป้าเอ้ยทำงานเช็ดจังหน่อยอาบน้ำให้หลานเด้อ
อืม
จ้าจ้าเดี๋ยวฉันต่อเลยก็ได้
ขำแล้ว
ไป
น้ำปลาแก้วหนึ่งสาวสอง
กินเราพอดี
ห้านาที
แพงเบิดทุกอย่างมาว่าเครื่องทั้งผีเนี่ยนั่งอันถือ
พอดีนะลูก
เอานมให้กินก่อนใจ
กว่าอยู่
กินแล้วอิ่มแล้ว
ถือกว่าญี่ปุ่นอีก
ฮะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วก็เปิดน้ำซะ
อืม
พอแล้วครับไปโตมา
นี่ผีก็ถือคันแหละคันว่า
โทรศัพท์ไป
สามสิบห้า
นี่
มาหาโทรศัพท์
ของไผ
พอเลยอาบน้ำแล้วลูกเนาะ
เจ็บ เจ็บ
อาบน้ำอาบน้ำซะ
นี่
ร้อยตื่นแหละ
คือบ่เจ็บ
อีร้อยน้อยตื่นแล
แล้วนี่เมียเสร็จประตู
้ว
มีตุ่มมาห้ามน้อยมาแรก
อุ้ยลูกขอยพาละตื่นเนี่ยมาให้อาบน้ำบ่ อะร้อยน้อยเอ้ยตื่นแล้วลูกหลา คนงาม
เฮ้ยเนี่ยเขาจับคนไหม
คนงามเอ้ย
น่าจะ
หัน
คนงามอาบน้ำเด้อคนงาม
ถอน
โอ้
ถอนก็ตำรวจ
เออ
ตำรวจกับทหาร
ไม่ใช่จับไม่ใช่
ฮนะเขาจับเขาจับเขาไปเขาจับเขาไปหลุดแล้วเลย
โห
เออ
ไปได้ไปวีผมให้ยายเงิงนะ
มาวีมาวีแบบ
จับ ไม่ใช่วีอ่ะ
บูแม่เพิ่นบ่ได้วีหมากหัวใจยายเงิงพี่น้องเอ้ยมา
อืม
ว่าแต่มาฮอดก็พาไปเลาะแคมคลอง
วีคอยวีดิตี้หันนี่
หอมที่หอมแดน
อ่า พาไปหลอกแล้ว พาไปชื่อส่งไม่ได้
อืม ได้ตอนนี้กลับคืนมาจังเลย
เอ
จ้า
้ยคอยนะก็หำเออ
ตอนหนึ่งฉันงามงามและตอนฉัน
เสือแม่กับอันนั้นนะฮะ
มีหูฉันแคบไป
เบิ่งแม่
โอ้
เบิ่งแม่สิโกย
ฉันขาวแบบเอามา มาสิเบิ่ง
<laughs>
เนี่ย
มาห้ามกันมาแรงก็อาบ
ตอนนี้เธอเธอ
ก็มาน้องอาบแล้วมาห้ามก็อาบ
เธอได้จะกะเลย เธอผ่านเลย
ผ่านแล้ว แปดเดือนที่ผ่านมาฉันท้องอ่อนๆเลย
นี่แหละ
อ่อนบ่อ่อนบ่ น้ำไหมน้ำอ่อน
ก็โอ้
ทำมาหากินพอไหม
ไปส่งให้น้องๆดิ
จะไปจกน้ำน้องสิอาบ
มาหากินนะคนพอละตื่น
ไม่ใช่คือผมเปิด
คนยังนอน จะเป็นเพิ่นนอนกลางเว้นนะพี่น้อง นอนบ่ลูก
อืม
อยากอาบน้ำให้กะ
แล้วน้ำคุณ ตอนนี้น้ำเย็น
สบายดีพี่น้อง อันอาบแลอาบให้หนูหน่อยละพี่น้องเอ้ย เอ้ยแอแอ อืมแงแงโอ้ยโอ้ยโอ้ยเมื่อกี้บ่ได้ยินเสียงไห้ มานี่คือไห้คักแท้ลูก
ว้าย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 
ตากะคักบัดนี้
อืม
อะไรบัดนี้
โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
น่ะน่ะ อืม
เออโอ้
อ่ะอ่ะพอแล้วอ่ะ
มามา
แม่พี่น้อง
หิวแล้วอาบน้ำเรียบ
เออหิวแล้วได้อหั่นน่ะ อัน
อีระวังมือเด้ออีเด้อ
อืม โอ้ย โอ้บ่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 ลูกบ่บ่บ่
แค่ตัวนี้เบิดมันกับบไดน
บ่บ่เหม็นบ่
บอ
อืมบ่เหม็นก็เอาใส่ให้เธอโลด
เปียกเปียกต้องวน
เปียกกับอ่ะเสร็จเอาก่อน
อืม
เออ
เออเช็ดให้เธอก็ได้
แน่ เหนียวแตกแต่แม่น่ะ
แหม
เอ้ย
ไป
เออ มันก็สิได้
บ่หายลูกบ่หายบ่หายบ่หาย
แม่ว่าบ่จะตกสิ
บ่หายบ่หายลูกบ่หาย
คันเหม็นหวนหวนนะ
บ่บ่บ่ลูกบ่บ่บ่
เนี่ยน่าลง
ฮึบ ลอกแหละ
โอ้โอ้โอ้น้ำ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 
บ่บ่บ่ลูกแพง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  โอ้ยให้ไปตะหนาวแต่ยังแต่ละผู้แค่น้ำพี่น้องแค่น้ำเมื่อน้องอาเต้พอดีโลดนะนี่เบิ่งคักแหละ
ฮะ โธ่
อ่ะอ่ะอ่ะข้าวหนึ่งเครื่องข้าวหนึ่งเครื่อง
อาเต้ก็ให้อาบน้ำกับโอ้ยเด้นั่นแหละนะแม่นบ่ได้นะเออ
ใช้เครื่องนะใจ
อืมอัน ใช้เบอร์อยากนั่งนะ
หน้า หน้าเอิกใหญ่เนาะบัดทั้งเอวลงมาผัด รีบๆจักหน่อยเนาะ
มันไม่ได้แม่มันบ่
ว่า
เนี่ยหน้าเอิกบักใหญ่นี่
ของพ่อกับกับก้นกับบ่โต้นแห้งแม่กับก้นกับบ่โต้น
อีหล่าคือบ่มีก้นบ่ลูกหึ บ่ลูก
เอออยาก
อืม
มีเมียนแล้ว
ยังเด้อ ตัวเก่าคือยังบ่เบิดอยู่ไหนนี่
โน้ย
ไปชงนมคน
หึ
เปิดระบบ
มือแม่
แอแอ
อ่ะแล้ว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 ลูกอ่ะแล้ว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 
อาบน้ำแล้วแล้วพี่น้องอ้า แพงแพงแพงลูกแพงแพงโอ้ยเบิ่งแน่น่ะ
โอ
ตายพี่น้องเอ้ย้
หายละหายละหายละ นมมาใจนมมา
มันยังฮ้อน
ยังฮ้อนยังฮ้อนยังแช่น้ำ บ่บ่ลูกแพ้อ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ย
หายลูกกูสูหายลูก
อืมกอดเอาหนาว
นมตัวเก่ามันไปใช้สมองไหนนี่นะ ไปปลาใช่ปะ เห็นอยู่บ่ เดี๋ยวพี่พี่อยู่เทิงพี่เทิงหัวมันน่ะ เออในมือเจ้าน่ะ นี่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 
อืมบริตี้ข้างในแต่ว่าอ่ะดูตา
อืมบ่บ่ กินไปว่าหั่นนี่เด้ กินตอนที่อาบน้ำเลยพี่น้องเลยกินไปเลยได้รอบหนึ่งตอนที่อาบน้ำ
แม่ก็ไม่เหนียวใช่ไหมนี่
อืม <laughs> เหี้ยยังไงเงี้ยนะ
อืม มันมาถือเตียงเออ
ยาถีบ
อยู่นอก
เออ มันมาถือกระดูดมาได้ได้ แค่หน่อยก็หัก
นางยังเกาะนางชื่อนาง
นางอาลิสา
อาริสาบ่ฮะ อาริสา
นางอาลิสา
เอออาริสาน้อยบ่ลูก
ร้านยายภูผา
นามสกุล
ร้านเล่นยายดวงมาลา
นามสกุลพรหมไข่
ก็ได้นามสกุลบุภา นามสกุลบุภา
อืม
บ่ละ นามสกุลบุภาบ่ละเนาะ บ่ โอ้ โอ้โอ้โอ้ อาบน้ำแล้วเอาลาบเลยพี่น้องบัดนี้ มันสบายกับโตเนาะ
เมื่อจะกินไข่
ลาละพี่น้องจ้า ให้ร้านน้อยนอนก่อน
ส้มเบิ่ง นี่สิเบิดเลย
โอ้มันกินบ่ได้
ส้ม
พาลุงจีเวียนหัวละทั้งโยกทั้งเบิ่ง
มันเบิดไข่หนึ่ง ไข่ที่สองมันมีไรอยู่ อันนี้นะที่รูปเลยฮะ
กินบ่ได้
ส้มนี่
กินบ่ได้นะ
โอ้สิเบิ่งให้มัน